กราฟสวัสดีอีกครั้งของ Minecraft แล้วก็เล่น Minecraft ครั้งเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา เล่นด่าน Candy ครับ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคครับแป๊บนึงนะ ผมต้องต่อไปตรงกลางครับ ผมเอาเข้ามา2ตัวเนี่ย เพราะว่า คนมันไม่พอ เฮ้ยต่อไปกลางเร็ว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  เร็วดิเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวผมต่อไปกลางก็ได้ เราต้องขึ้นไปบนนู้นนะนี่เราวิ่งต่อเลย โอเคนะใกล้ถึงกลางแล้ว กระโดดถึงไหมถึงครับถึง นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย ฮึบ อุ้ยตก ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว นี่ตรงนี้เราไม่ได้นี่ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่ นี่ได้แล้วเราได้เพชรแล้ว โอเค ครับ อุ้ยทำไมเพชรมันมีแค่นี้เองมี2อันเองเหรอ โอเคครับไม่เป็นไรครับ ไม่ยากต่อความท้อถอย วิ่งกลับบ้านเลยครับรออะไรล่ะอุ้ยวิ่ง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  เร็วเร็วเร็ว โอเคนะตอนนี้ถึงบ้านแล้ว เย่ ตอนนี้เราอยู่สีเหลืองครับ คนก็ไม่ครบ เวนจริง อาหารหน่อย บล็อก เสื้อ เอาเวน1 2 3เดี๋ยวครับตอนนี้ต้องรีบแล้ว โอเคครับดาบ ที่ขุด โอเค เรื่องหนึ่งอยู่เลยทิ้งแป๊บ ปุ๊บเรื่องสุดท้าย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอากล่องเอนเดอร์ไปวางไว้ตรงกลางครับ ผมไปแลกมาทำไมตั้ง3อัน เอาไปแอบไว้ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนมันจะเกลียนนะครับ เกลียนของแน่นอนเพื่อนเรา โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปแอบตรงกลางกันเฮ้ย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  เกลียนทางอีกแล้ว นี่ไงตกไปดิ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วมึงเป็นที่อะไร เอาอีกแล้ว ตายดิมึง ขอบใจมากเพื่อน โอเคครับ แล้วเมื่อกี้สีอะไรสี เหลือง น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินนะน้ำเงิน น้ำเงินมา น้ำเงินมาจะไปไหนจะไปไหนขุดทางเราทิ้งใช่ป่ะเมื่อกี้นาย โอเค พอไหวอยู่ สีแดงมาครับสีแดงมา ไม่ไหวเว้ยเฮ้ย ไม่โดนกูหรอกไม่โดนกูหรอกแหว่แหว่ แหว่ โอเคนะครับตอนนี้เราต้องขึ้นไปแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราต้องโอ้โหรีบขึ้นนะรีบขึ้นเลย รีบขึ้นเลยมันยิงไม่แม่นนะครับ มันยิงเราไม่โดนหรอก ไม่แม่นพอไม่โดนหรอกนาย กล่องเดอร์แอบไว้ครับแอบไว้ตรง นี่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 รูนี้รูนี้ โอเคครับผมได้เพชรมา10 เม็ดละ ไม่จะกลับบ้านได้แล้วเนี่ย ตกไปดิตกไปดิ ตกไปใช่เปล่าตกไปใช่เปล่า โอ้ยใครยิงวะ เอ้ยเอ้ยไม่ตกไม่ตกอ้าวผมตายเวนเวนเวนแล้ว อุ้ยน่าจะใส่เพชรไว้นะผู้ชม เมื่อกี้ ไม่มีของเลย ที่ขุดก็ไม่มีโอ้อะไรวะ เดี๋ยวแลกก่อนนะแลกก่อนแลกก่อน โอเค เกาะหนึ่งก็ได้ไปแล้วไปกลาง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 แล้วสีแดงสีแดงพวกกับน้ำเงินเอ้ยไม่พวกกันเว้ย ไม่พวกกันเว้ยเฮ้ย สีน้ำเงินรู้สึกว่าจะซ่าตาลิบันนักหนาใช่ไหม ตกไปดิตกไปดิตกไปดิ ตกไปดิตายตาย ขุดทางทิ้งแม่งเลย นี่ไงกูขุดทางทิ้งแม่ง ครับเราเก็บทองก่อนนะเก็บทอง เดี๋ยวเราขึ้นไปนะ น้ำเงินรู้สึกมันจะแค้นเรานะครับ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาโอเค โอเคนะตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วอุ้ยเกือบตก เดี๋ยวเอาทองกับฐานกันเฮ้ยเอาเพชรกับฐานกันนะครับ ตรงเรือเราอยู่นี่ ทองกับฐานด้วย เมาส์ติด เมาส์ก็กาก แป๊บนะ เมาส์ไม่รู้มันติดอะไร ติดอะไรไม่รู้นะเมาส์ผม ก็ติดประตู เคลียร์ได้แล้ว เคลียร์เพชรเกิดแล้วเพชรดับแล้ว เคลียร์เราส่งเพชรกับฐานก่อนนะครับ เดี๋ยว มันอยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่นายอยู่นี่นี่เอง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 ตกไปดิอ้าวใครยิงผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีเพชรนะเรามีเพชรอยู่เรามีเพชรอยู่เอาทองมาเอาทองไปแล้วเราก็ไปกลางกัน เอาแล้วเพื่อนเราไปไหนอ่ะ เฮ้ยจริงอ่ะ เพื่อนไปไหนอ่ะ เคฟได้แล้ว เราไป บล็อกมาหน่อย ที่ขุดอันนึงครับไปแล้วไปกลางแล้วโว้ย ไปกลางครับไปกลาง เร็วไปกลางเร็วไปกลางเราต้องรีบไปกลางนะครับผู้ชม โอเค เคฟ นู่นนู่นนู่นน้ำเงินกับแดงน้ำเงินกับแดง น้ำเงินอยู่กลางแดงก็อยู่กลาง รู้สึกว่าแดงมันจะไปเอา นี่แล้ว แอบแป๊บ ยิงมันยิงไม่โดนผมหรอกเอาโดนด้วยโดนด้วย เฮ้ยอันนี้ขึ้นมา อันนี้ติดอันนี้ติดโอเคได้แล้ว เอาเพชรกับฐานก่อน ได้มา4 เม็ด โอเค นะครับ โอเคนะครับ เคผมแอบไว้ก่อน เราอยู่วันนี้เราฟาร์มเพชรรัวๆได้นะ แล้วเราก็เพชรใส่กล่องไว้นะ แต่ผมเอาอีกตัวหนึ่ง นี่ครับอยู่ฐาน อีกตัวนึงผมอยู่ฐานนะ ให้แลก บล็อก แล้วก็อาหารนะ มาให้ผม ให้ตัวที่อยู่ตรงกลาง ปุ๊บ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 ได้แล้ว ก็เล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับได้บล็อกมาอาหารมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่คือความเกรียนของผมนะครับโอเค เดี๋ยวเพชรมีกี่ก้อนแล้ววะ8 ก้อน โอเคผม ให้อีกตัวหนึ่ง โอเค ฟาร์มเหล็กอยู่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว มีคนมา แป๊บนะครับท่านผู้ชม สีแดงมาแล้ว สีแดงมา ไม่อยู่แล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย ตกมาดิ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  สวยแล้วครับท่านผู้ชม ไม่มีใครคุมกะไม่มีใครคุมเตียงครับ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  เราเอา กลับไปเลยมึงมาทางไหนไปทางนั้น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เราขุดทางทิ้งดีกว่า จะดีกว่าเยอะ เคียบ ขุดทางทิ้งนะครับแล้วก็ แลกไอ้นี่ไปนะครับแล้วก็เอาไปใส่ใน กล่อง Ender นะครับกล่อง Ender ใส่ไว้หมด เคียบตอนนี้เรามาอีกตัวนึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ โอเคผมใส่ชุดเพชรก่อน เดี๋ยวให้อีกตัวหนึ่งแลกไอ้นี่ก่อน ธนูครับธนู ลูกกระสุนด้วยโอเค เคลธนูครับธนู เนี่ยคือความเกรียนนะครับความเกรียนขั้นสุดยอด เอา เหล็กใส่กล่องปุ๊บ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  เคียบเราได้ธนูมาแล้ว ตายดิมึง เคียบ เราไปเอาของในกล่องก่อนกล่อง Ender อยู่ไหน นี่อยู่นี่ โอเค เคียบตอนนี้ ผมก็จะรวย เคียบ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเอา รองเท้าก่อนรองเท้าลืมไป เคียบ ทองหนึ่งก้อน โอเคเลย รองเท้าเหล็กนะครับกับอาหารซะหน่อย อาหาร รองเท้าเหล็กโอเคนะครับตอนนี้ โอเคปึ๊บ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  โอเคได้แล้วปึ๊บได้แล้วได้แล้ว ไม่มีใครเอาเพชรได้แล้วตอนนี้เราคุมนะครับตอนนี้ท่านผู้ชม เออจริงด้วยเราคุม ตาย ตายแน่นอน เราไปตีฟ้าดีกว่า เราไปตีฟ้าดีกว่า โอเคได้แล้ว โอเคครับเราไปตีฟ้าเลยนะ ได้แล้ว ได้แล้วเราก็ได้ตีครับนี่ครับ แตกแน่นอน แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วสีฟ้ามันแตกแล้ว มีดาบด้วยมีดาบด้วยมีดาบด้วยนี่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  นี่ จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนนี่ไงนี่ไงจะไปไหนครับ วันนี้เราชนะแน่นอน เราไม่ทำอะไรเลยชนะแน่นอน นู่นไงนู่นไง สีแดงไปฐานเราแล้ว ขอว้าวกับฐานก่อนนะครับ ชิป ปิ่งแล้ว1 2โอเค โอเคนะโอเคโอเครีบรีบรีบ โอเค ว้าวกับฐานแป๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับแป๊บกลับแป๊บกลับแล้วกลับแล้ว โอเค โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องขึ้นไปนะท่านผู้ชม โอ้แป๊บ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  ดีนะผมมีโปรมองชื่อ มันยิงผมแน่ ตกไปแล้วตัวหนึ่ง ตกไปแล้วตัวหนึ่ง โอเคครับผมเปิดโปรต่อบล็อกรัวแป๊บนึง โอเคครับแป๊บนึง ตกไป เสร็จผมรายงานนี้ สีแดงสีแดงเอ้ยสีแดงมึงแตกแล้ว ตายตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กินแอปเปิลแป๊บ ไอ้ควายเอ้ยตาย ตายครับ เก็บแอปเปิลก่อนเราไป แดงไม่ไปแดงกันเลยไปเร็ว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 มันเสร็จผมแล้ว มันเสร็จผมมันเสร็จผมครับเตียงแตกแน่มึงเตียงแตกแน่ รู้อะเตียงแตกแน่นี่ไง ตาย ขอฮิวเลือดก่อนนะท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันจะยิงผมแน่นหนาขึ้นมาก โอ้ยไม่โดนหรอก ไฟปะล่ะไฟปะล่ะ มันรู้ไปใครแม่นกว่า ให้มันรู้ไป ผม PVP โหดกว่ามันนะเว้ยเอาอะ อุ้ย โหดไปแล้วมันอะโหดไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีกองกำลังเยอะนี่ เขียวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแลกของไป แล้วไปตีฐานมันกัน โอเค นี่ไป โอเคครับอันนี้ไป1 2 3 4โอเค ได้เสื้อเพชรมา1 2 3โอเคครับเดี๋ยวเรา ทำที่ฮิวก่อน ได้ละไปเลยไปกันเลยครับ ในเมื่อที่มันกากแล้วตอนนี้ ผมก็ได้ไปเลย จังหวะนี้แหละไปเลยจังหวะนี้ไปจังหวะนี้ครับไปจังหวะนี้ เพชรกลางก็เยอะครับท่านผู้ชมไม่มีใครไปเอากลางเลยโอ้โหโอ้โห มันมากลางแล้วมันมากลางแล้ว กองกำลังมึงเยอะใช่ไหมกองกำลังมึงเยอะใช่ไหม ได้กูจัดให้ เยอะปะล่ะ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 เอาปะล่ะ ไปตีนี่ก่อนครับรู้สึกเพชรเยอะมาก ไม่ขึ้นไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้นด้วย ลงมาดิโอเคโอเคครับรอแป๊บรอแป๊บนายรอแป๊บ รอแป๊บ ตายตายตายครับตายครับผู้ชมตายตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว โอเคเราไปสีแดงกัน โอเคโอเคโอเค จังหวะนี้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้ ตาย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 แน่นอนตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วแตกไปเลยมึงแตกไปเลยมึง จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ไม่เข้าฐานเลยอ้าวแตกไปหมดเลยไปหมดเลย ออกหมดออกหมดครับออกหมด เตียงมันไม่ได้แข็งแรงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย